เลยครับ มาเรียนรู้ร่วมกันเนาะสนุกดี
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งและกราบครูจิตอาสาและพี่น้องหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ชื่อวัฒนาล่าชาญนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิมค่ะ อาชีพปัจจุบัน ก็ยังรับราชการอยู่นะคะการศึกษาก็ทางโลกก็ปริญญาโททางรัฐศาสตร์ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้สมัครเรียนเป็นนักศึกษาวิชารามนะคะอริยปัญญาตรีชั้นปีที่1ค่ะ วันนี้ก็ จะขอส่งการบ้านนะคะ ในการ ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์นะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะพอดีญาตินะคะก็มาชวนให้ไป ให้ตัวเรากับลูกสาวนะคะไปทานอาหารที่บ้านเขานะคะก็ทำเนื้อย่าง เราก็ กะว่าจะหลีกหนี <laughs> หลีกหนีคือไม่ไปพบผัสสะกับเหตุการณ์นั้น เพราะเราก็พยายามฝึกปฏิบัติมาก็คือถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่เข้าใกล้ในผัสสะตรงนั้นแต่ถ้า เหมือนว่าญาติเขาก็ชวนเนาะเขาก็มาชวนด้วยแล้วเขาก็ยังโทรมา ก็เหมือนว่า มันเป็นเรื่องผัสสะที่เราจะต้องเผชิญและเราต้องใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ ก็ใจก็สู้หนักอยู่ว่าเอ๊ะจะไปไม่ไป ก็เลยว่าเอาไปลองดูว่าเราจะใช้ปัญญาเราต่อสู้กับผัสสะตรงนี้ยังไงก็เลยไปรับลูก อยู่ที่เขาไปทำงานที่บ้านเพื่อนรับเสร็จแล้วเราก็เลยไปบ้านญาตินะคะ ทีนี้พอไปถึง เราก็ ทำเนื้อย่างกันนะคะเราก็ดูเนาะเขาก็มีเตาย่าง แต่เราก็ดูสภาพแวดล้อมแล้ว เราเคยที่ทานเนื้อย่างแบบนี้แล้วที่มันน้ำแล้วเราทานเอาแต่ผัก เนี่ยเราเคยเป็นไข้มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วทรมานมาก <laughs> แล้วเราก็แบบ ก็เลยว่าก็พิจารณาประโยชน์กับโทษของมันเยอะๆถึงมันจะมีผักแต่โทษมันก็เยอะทั้งอาหารแล้วก็วิบากที่ได้รับ เราก็ดูสภาพแวดล้อมแล้วมันก็เป็นบ้านญาติงั้นเราก็ไปทำหม้อของเราต่างหากต้มใส่แก๊สของเราต่างหากก็คือ ก็ต้มผักต้มวุ้นเส้นของเรานะคะ น้ำเราก็เอาน้ำธรรมดาก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วเขานิดนึง เราก็มานั่งทานกับเขาได้ ก็ทานได้ก็แบบ ก็ถามว่าหอมไหมพวกเนื้อย่างอะไรต่างๆก็ได้กลิ่นก็หอมแต่เราก็พิจารณาถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับกับโทษแล้วก็วิบากที่เราจะได้รับเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เราพิสูจน์มาแล้วหลายๆครั้งพิสูจน์ทีไรเราก็ มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนตลอด แล้วทีเนี้ยมันก็ชัดมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้เราสู้ได้มากขึ้นก็หอมก็จริงนะของเราก็หอมเหมือนกันก็ พอทานเข้าไปเราก็ได้รสชาติที่เป็นผักก็คือมีผักบุ้งก็รสชาติของผักบุ้งนะกะหล่ำก็รสชาติของกะหล่ำวุ้นเส้นก็จืดพอผสมกันกับน้ำจิ้มของเขาเราก็ไม่ทานเยอะเราก็นิดนึงแต่นิดนึงก็รู้แล้วว่ามันเผ็ดเราก็เอาเท่าที่ร่างกายเรารับได้ก็เพื่อให้อยู่ร่วมกับ สภาพของอะไรนะสังคมภายนอกเนาะเราเพราะเรายังไม่ได้ไปปฏิบัติที่ไปอยู่กับหมู่มิตรดี แต่เราเรียนรู้ปฏิบัติทางออนไลน์มาตั้งแต่ในช่วงของโควิดที่มีค่ายออนไลน์แล้วเราก็ เราเห็นแล้วเป็นหมู่กลุ่มที่ดีสามารถทำให้เรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แล้วก็สามารถทำให้เราเป็นตัวอย่างให้กับ คนภายนอกนะคะให้เราเขาเห็นเพราะว่า ตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเนาะปี60รวมมาถึงปัจจุบันก็คือ6ปี ก็ใช้ชีวิต ลดละเลิกเนื้อสัตว์มา2ปีถึงมาเจอแพทย์วิถีธรรมแล้วพอเจอร่างกายเราก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ เราก็เลยแบบ ก็ยังอยู่กับโลกภายนอกได้เพราะก็ยังต้องเลี้ยงลูกเนาะแล้วก็ประกอบด้วยอาชีพการงาน ที่ยังต้องใช้ตรงนี้ในการส่งลูกเรียนด้วยแล้วก็ ยังอยู่ข้างนอกก็ ต้องเจอผัสสะเยอะพอสมควร ก็นั่งทานอาหารก็ร่วมกับเขาได้ ก็รู้สึกว่า มันไม่ทุกข์มากเหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนมันจะน้ำลายไหลนะได้กลิ่นมันจะน้ำลายไหลออกมาแต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่า ได้กลิ่นเราก็รู้สึกว่า มันก็เท่านั้นนะที่เราเคยทานแล้วร่างกายเราก็ ต้องทุกข์ทรมานนะเวลาเราเป็นไข้แล้วเวลาเราเป็นไข้ลูกสาวเราก็แทบจะแบบเขาก็เพิ่งอายุ13ขวบเนาะเขาก็ดูแลเราไม่ไหวเวลาเราเป็นไข้ทีหนึ่งมันจะตัวร้อนก็ต้องได้บอกญาติมาดูแล แล้วญาติเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเราปฏิบัติมาทางนี้แล้วเราทำดูแลตัวเองยังไงแล้วร่างกายเราเป็นแบบไหนเขาก็เข้าใจเรางั้นพี่ก็ไปทำอีกหม้อนึงนะแบบนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าเราสามารถอยู่กับโลกข้างนอกได้ในส่วนที่ทำงานตัวเองก็ ตัวเราก็คือทำกับข้าวนะคะเป็นอาหารพืชจืดสบายของสไตล์พวทนั่นแหละค่ะก็คือทำแบบประยุกต์เอานะคะก็ปลูกผักด้วยก็ประยุกต์ไปก็ทำไปทานที่ทำงานค่ะก็ทั้งเช้าทั้งเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นแบบนี้แล้วก็คือยังทาน3มื้ออยู่แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์บางวันก็2มื้อนะคะแต่ถ้าที่ทำงานเนี่ยคือ3มื้ออยู่ ก็ปฏิบัติมาเรื่อยก็รู้สึกว่าดีดีดีมากนะคะดีดีดีขึ้นมากในชีวิตของเรามันก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้ว แล้วในที่ว่าการติดตามการส่งการบ้านบางทีก็ด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ยังอยู่โลกภายนอกบางทีก็ ไม่ได้ส่งการบ้านนะคะบางทีก็ฟังแล้วบางทีก็ทำงานไปแต่ว่าเราจะติดตามอยู่ทาง YouTube ย้อนหลังมั่งแล้วก็มีสองอันที่ติดตามก็คือ ของราชธานีอโศกของพ่อครูสมณโพธิรักษ์แล้วก็ภาคทบทวนธรรมของสมณะนะคะแล้วก็ทางของตามที่อาจารย์เข้าค่ายนะคะแล้วก็ดูย้อนหลังแบบนี้นะคะตามที่เราติดตามได้แล้วก็เอา มาประมวลผนวก ใส่ด้วยกันแล้วก็นำมาปฏิบัติก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะอธิบายหรือว่าพาทำไปด้านไหนก็รู้สึกเหมือน ทุกอย่างสอดคล้องกันเรียงร้อยไปเพื่อให้เราปฏิบัติไปในทางเดียวกันนะคะก็ส่งประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาครับ เอ๊ะตะกี้ผมเสริมนิดนึงแล้วกันนะว่า ตอนแรกทำไมถึงต้องหนีผัสสะด้วยล่ะ ทำไมถึงต้อง
อ๋อ
เราไม่ต้องหนีผัสสะด้วยเพราะอะไรเอ่ย
ก็คือเรากลัวว่าเราน่ะจะสู้กิเลสไม่ไหว คือสู้ไม่ไหวตรงที่เราเคยแพ้ตรงที่ว่า เอาไม่กินเนื้อมันนะเราก็ไปกิน ผักแล้วก็วุ้นเส้นที่แต่ว่ามันจะมีน้ำของ
อืม
ก็เป็นเนื้อย่างเนาะมันก็จะมีน้ำมันที่เขาเอาไปจุ่มไปลวกแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
เราจะสู้ไม่ไหวเพราะว่า เราก็เป็นคนที่ <laughs> ก่อนหน้านี้เราก็กินมาเยอะแล้วเราก็ชอบนะคะเรากลัวว่าเราจะสู้ไม่ไหวเพราะว่าหลายๆครั้งเราก็แพ้มันมาตลอด
อ่า
เราก็เลยว่า ก็แบบชั่งใจว่าแต่ว่าถ้าเราไม่ไปเจอผัสสะสักทีเราก็จะไม่รู้ว่าฐานจิตฐานกายของเรามันไปถึงไหนแล้วนะคะ
อืมอืม
ตรงนี้แหละค่ะเราก็เลยว่างั้นก็ไปพิสูจน์ทีนี้ค่ะก็เลยไปค่ะ
โอเคลองถามนิดนึง
ค่ะ
พอตอนที่กลัวผัสสะกับตอนที่พิจารณาอย่างนี้แล้วไม่กลัวผัสสะอะไรมันสบายใจกว่าล่ะ
อันไม่กลัวนะคะมันโล่งขึ้น
คือ ก็แสดงว่ากลัวมันอยากจะไม่เจอใช่ไหม แต่ที่มันไปมันอยากจะเจอมันจะเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้แล้วใช่ไหมมันก็ได้วัดกันอีกอย่างใช่ไหม
<laughs>
แต่สำคัญที่สุดคือว่าจะไปไม่ไปเนี่ยคราวนี้มันอยู่ที่ประมาณแล้วว่า
ค่ะ
เราไปก็ได้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าตะกี้ผมฟังมาแล้วว่า มันมีการพิจารณาภายนอกกันอยู่แล้วล่ะ ว่า มันเป็นโทษนะกินไปแล้วก็รู้แล้วมันส่งผลให้ร่างกายเราโหทรมานมากเลยนะเราเห็นโทษของมันแล้วนะ มันไม่ได้สุขที่อยากได้สุขที่อร่อยแล้วมันไม่ได้อร่อยแล้วไอ้ความที่อร่อยกับได้สุขที่ได้กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นโทษแล้วเราเห็นแล้วนะ เนี่ยเราพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บเราไปเห็นเนื้อสัตว์แล้วมันไม่มีความอยากตัวนี้เราต้องพิจารณาแล้วเห็นตัวอยากเราน้อยลงเมื่อก่อนเราชอบใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตัวอยากตัวชอบเราน้อยลงใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ชอบน้อยลงพอเราไม่ได้กินเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรใช่ไหมถ้าเราไม่ได้กิน เพราะเรา ที่อยากได้กินนะเราก็ทุกเวลากินนะ ตะกี้ยังสะดุดเลยว่า มีความหอมขึ้นมานะ
ค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าหอมมันก็ถูกแล้ว เพราะอะไรสัญญามันเคยรู้ว่ามันหอม ก็ใครจะบอกว่าเหม็นผมก็จะว่ามันหอมแต่เราไม่มีหอมแล้วเราชอบอยากกินนี่ หอมก็รู้ว่าหอมใช่ไหมแต่เราไม่มีอุ้ยชอบอยากกินพอเห็นหอมอยากชอบอยากกินพอไม่ได้กินปุ๊บเราทุกข์ใจ สิ อันนี้แหละคือ กิเลสของเราใช่ไหมที่เรายังมีส่วนกิเลสที่อยากกินอยู่อยากสุขใจที่ได้กินเนื้อสัตว์จากความหอมอยู่เราก็จะทุกข์ใจที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์จากความหอมนั้น ถ้าเราแม่นตรงนี้ไปเราไปเจอผัสสะทุกครั้งเราก็มีแต่ หมดภัยเท่านั้นแหละ เพราะอะไรเพราะเรารู้ด้วยนะว่าเราอยู่ข้างนอกเราต้องเลี้ยงลูกผัสสะไม่ต้องเยอะ แต่เราก็มีใช้ศีลสังวรระวังการพิจารณาอยู่แล้วว่าอะไรเป็นโทษเป็นภัย เราก็ต้องเพิ่มนะอุ้ยหอมแล้วเรามีชอบไหม แล้วเราไปเห็นเขากินแล้วเราชังไหม แล้วเราไปกินกับเขาได้เรามีตัวชอบอยู่ไหมอุ้ยหอมมามันน่ากินอยู่นะชอบจังไม่ได้กินตาก็เหลือบไปดูเดี๋ยวก็แตะไปดูเราชิมหน่อยแล้วกันจะมีอาการแบบนั้นไหมเราก็รู้ว่า น้ำหนักของความอยาก น้ำหนักของความทุกข์ที่ไม่สมใจอยากเรามีไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าน้ำหนักของการหลุดพ้นของเราด้วยปัญญาที่เราเห็นแล้วมันเป็นทุกข์เราไม่ยึดว่ามันอยากได้สุขที่ต้องไปกินกับความหอมหรืออยากไปได้สุขที่กินเนื้อสัตว์จากรูปหน้าหน้าตาที่เราเคยชอบ เราไม่มีส่วนนี้แล้ว เราก็รู้แล้วว่าเราปฏิบัติมาถึงมีมรรคมีผลแล้ว มรรคคือการปฏิบัติด้วยการพิจารณาแล้ว ปฏิบัติด้วยการสละความอยากสุขสมใจเราได้แล้ว เราก็เห็นผลของน้ำหนักมันว่า เรายังมีความรู้สึกแต่มันก็จะมีตัวเราจะมีซ้อนไปแล้วว่าอุ้ยยังมีความหอมจริงๆเราต้องไม่รู้สึกว่าหอมเลยนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ความจริงมันก็กลิ่นนั้นนะกลิ่นของกระเทียมเจียวผมก็เคยเห็นคนทอดกระเทียม ไข่เจียวนะไข่เจียว ไข่เจียวใส่หอมทอดโอ้ เมื่อก่อนตกใจมากเลยเห็นได้ไก่เจียวอุ้ยมันมีความหอมอุ้ยเรากิเลส น้ำลายไหลตอนนี้เราหลังเราก็เข้าใจว่าเราเคยมีสัญญาว่าเราชอบแต่มันผ่านหน้าเราไปเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรนะเราก็รู้ว่ามันเป็นโทษแต่เราก็รู้ที่มันสุขที่สุดคือ เราไม่มีความชอบที่อยากได้กินมันแล้วนะ เราก็จะเข้าใจว่านี่เรา ไม่ยึดว่าไม่ได้กิน ไม่ได้สุขที่ได้เราเป็นสุขที่ต้องได้กินแล้วไม่ทุกเวลาไม่ได้กินแล้ว เราก็จะมีปัญญามองเห็นแล้วโหมันก็เบียดเบียนชีวิตนะแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ได้ร่างกายแข็งแรงตอนนี้ขนาดเรากิน3มื้อร่างกายแข็งแรงเราพิจารณาได้เต็มปัญญาเลยใช่ไหมปัญญาคือเติมเต็มองค์ความรู้ที่เราอาศัยปัญญาที่แท้จริงคือเราสละความอยากสุขสมใจของเรา สุขทุกข์นี่แหละที่เราไม่ยึดเลยว่าหอมแล้วก็ไม่ชอบ ผ่านไปเราก็ไม่ได้ที่ไม่ได้กินด้วย ใช่ไหมถึงเขาจะกินกันเท่าไหร่เขามาเรียกเราก็ไม่ได้ชังที่ต้องไปถ้าเราต้องไป เราก็ไม่ได้ทุกข์เพราะเราไม่ได้อยากสุขที่ไม่ไปไม่อยากเจอกลัวที่ต้องไปอยากไปเจอแล้วจะสู้ไม่ได้ ใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีสุขทุกข์ที่เราต้องไปยึดมั่นเราก็จะไม่มีความกลัวไปก็ไปไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ไม่ไป เพราะไปเราก็รู้อยู่แล้วเราต้องไปใช้ปัญญาเรากินอยู่แล้วอะไรที่มันเจเขียได้เราก็มีภูมิปัญญาที่จะรู้ว่าอันนี้เป็นโทษนะมีองค์ความรู้จักให้อิทธิธรรมนะอันเนี้ยดูร้อนเย็นนะอันนี้กินแล้วเหมาะกับตัวเรากินสบายแค่ไหนเราก็กินใช่ไหมครับ อันนั้นเราอาศัยแค่ร่างกายสุดท้ายก็ จบไปแต่ละวันแต่สุขทุกข์ที่เราได้ตรวจสอบอุ้ยเมื่อก่อนมันชอบมากเลยนะเห็นแค่นี้นะ ยอมไม่ได้เลยน้ำลายไหลปุ๊บต้องเอาช้อนส้อมไปจิ้มตา <laughs> อันนั้นเราก็ต้องอ่านความรู้สึกเนาะ แต่ก็เห็นคนอื่นเขากินมากมายแล้วกินก็ไปในชังเขาไม่ได้ เนี่ย
ก็ไม่ค่ะ ก็ส่วนลูกสาวก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปบังคับเขานะคะก็ให้เขาพิจารณาเอานะคะ ก็มีแค่ว่าอย่างน้อยก็ขอให้ทานผักเยอะๆหน่อยนะก็ให้เขาพิจารณาเอาเพราะว่า ครูเขาก็สอนนะคะว่าถ้าอยากร่างกายแข็งแรงถ้าทานเนื้อสัตว์หนึ่งชิ้นต้องทานผัก3 คำนะอันนี้ที่โรงเรียนครูเขาก็สอนมาเขาก็จำได้แต่เขาอยู่ประถมเขาก็ แม่ตรงกับของแม่เลยนะเขาก็ยังให้ทานผักเขาก็ฝึกเอาของเขานะคะ ส่วนตัวของเขามาเห็นแม่ว่าถ้าแม่ทานแล้วแม่จะเป็นไข้ เขาก็จากที่ดูเขาก็จะ เหมือนกับเขาก็จะควบคุมการทานของเขาเหมือนกันคือไม่ทานเยอะเกิน แล้วก็ทานผัก เพราะว่า เขาก็ไม่เห็นเราแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวก็ไม่อยากจะเป็นไข้ไม่อยากทานเยอะไปเขาก็ประมาณนี้นะคะ
นี่
แต่ก็ไม่ได้บังคับเขาแต่ส่วนอาหารที่เราทำเราก็แบ่งปันให้เขาอยู่แต่เขาจะทานไม่ทานก็ตามเขาแต่อันสิ่งหนึ่งที่เขาชอบคือน้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ ที่แม่ทำก็ ปั่นใส่กับผักที่เราปลูกนะคะผลไม้ก็มีกล้วยนะคะก็เอามาปั่นให้เขาใส่มะนาว ตอนนั้นที่เขาชอบเขาบอกอันนี้ก็ถือว่าหนูทานแล้วนะหนูจะทานก่อนอาหารเลยเขาก็ชอบอันนี้นะคะ
ครับ นี่แหละเป็นเห็นเลยว่าองค์ความรู้ พวกเราเนี่ย เรามีองค์ความรู้เราก็ให้ แต่เราก็ไม่ต้องอยากได้สุขที่เขาต้องทำให้เราได้เร็วนะเราไม่มีสุขทุกตรงนั้นเราก็มีปัญญาอยู่กับใจเรานี่แหละว่าก็ไม่ต้องสุข เราไม่อยากได้สุขที่เขาต้องเปลี่ยนอยากได้สุขที่เขาต้องมาเป็นแบบเราก็ไม่ทุกเวลาเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่เราจะค่อยๆให้โอสถเขาไปภาคเพียงให้องค์ความรู้ ให้อาศัยให้เขามีความต่าง มีชนิดของการที่ให้อาศัยในส่วนทางเลือกหนึ่งด้วยเนาะแล้วเราก็พาทดสอบ ส่วนเขาจะรับได้แค่ไหนก็ไม่มีปัญหาแต่ใจเราเนี่ยมีความผาสุกที่เราอยู่กับปัญญานะ ผมว่าตัวเนี้ยพิมจะเห็นได้ว่า สภาวะจิตของเราเนี่ย มันสบายกว่าเราไปอยากไปกดดันไปบีบบังคับลูก ให้ต้องได้สมใจอยากแบบเมื่อก่อนนี้
ใช่ค่ะ
แต่ภาษาที่แบบนี้มันเบาสบายเยอะนะ แล้วเมื่อก่อนก็คงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกทำไมไม่กินทำแล้วต้องกินนี่
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วผมก็เป็นมาก่อน
อันนึงค่ะคุณลูก
<laughs> ทุกจริงๆเลย
อีกอันนึงค่ะอีกข้อหนึ่งค่ะขอส่งการบ้านด้วยแล้วก็ปรึกษาด้วยนะคะคือก็จากที่ปฏิบัติธรรมเรื่อยมาตามตั้งแต่ค่ายออนไลน์นั่นแหละค่ะ
นะ
ก็ เรื่องของลูกก็ผ่านมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะแต่ณปัจจุบันนะคะก็รายงาน สภาวะทั้งของแม่ของลูกนะคะ คือ ตัวเราเองก็เปิดฟังธรรมแบบนี้แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นของราชธานีอโศกหรือของแพทย์วิถีธรรมก็เปิดแบบนี้ลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ฟังไปด้วย แต่จากที่เราดูแล้วพฤติกรรมของลูกที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเขาทำผิดอะไรหรือว่าก็ไม่รู้ว่าผิดหรือเราบางทีเราก็ยังดูไม่ออกว่าลูกเราทำผิดหรือเปล่าแต่ลูกเราจะชอบบอกอยู่ประโยคนึง ที่แม่ก็พยายามทำความเข้าใจกับลูกอยู่ว่าลูกจะพูดติดปากของลูกมากคือหนูขอโทษนะแม่ เอ้าบางครั้งนี่แม่ยังคิดไม่ออกเลยว่าลูกทำอะไรผิด แต่เหมือนลูกเขาจะไม่โทษแม่เลยอ่ะเขาจะไม่โทษคนอื่น เขาจะมองที่ตัวเขาก่อนบางครั้งนี่แม่นี่ยังไม่ได้เท่าเขาเลยบางทีแม่ยังอดจะไปโทษคนอื่นไม่ได้แต่ตัวเขาไม่รู้ว่าเขาปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะเนาะแต่ว่าเขาก็ฟัง อาจจะฟังไปด้วยหรือผ่านหูไปด้วยเวลาเราเปิดโทรศัพท์นะคะ เขาจะชอบพูดติดปากของเขาอยู่อย่างหนึ่งคือ ทำอันนี้ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนแม่ก็ยังไม่รู้ว่าดูไม่ออกว่าเขาผิดหรือเปล่าเขาจะบอกหนูขอโทษนะแม่ แม่ทวงอันนี้แป๊บนึงแบบเนี้ยอ้าวทำไมลูกทำแบบนี้ล่ะ เอ้าไม่ได้ตั้งใจนะแม่หนูขอโทษนะเขาจะพูดติดปาก อย่างนี้เหมือน เราก็บอก ก็ขอโทษบ่อยจังเลยลูกผิดตรงไหนแม่ก็ยังงงอยู่ก็ประมาณนี้ค่ะ
แล้วผมถามหน่อยนะหรือจะให้เขาไม่ขอโทษล่ะ
อ๋อ ก็บาง ก็ ยิ่งว่าเขา ก็ตามความก็ยิ่งว่าเอ๊ะทำไมลูกเราก็ ทำไมพฤติกรรมมันย้อนกลับไปอีกอะค่ะ ก็แต่ว่า ในความหมายเขาขอโทษก็ดีนะคะแต่ว่าเราก็สงสัยตรงที่ว่าเอ๊ะเขาพูด บ่อยแล้วจะเป็นอะไรไหมผิดปกติไหมแบบ
ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่า
ค่ะ
สามัญสำนึกของคนเราเนี่ย ผมมองนะผมใจความรู้สึกของผมนะครับหนึ่ง เขาก็คงจะมีความกตัญญูแล้วก็แคร์ความรู้สึกของแม่มาระดับหนึ่งเนาะ ผมไม่รู้ว่าใช้ชีวิตกันแบบไหนแต่ความกตัญญูหรือความจิตที่มีสำนึกผิดในข้อผิดทั้งๆที่เขาไม่ผิดหรือจะผิด มันก็ไม่ได้สาระ แต่สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
มันดีขึ้นเป็น ออกมาก็ตีขึ้นเป็นแม่เราต้องรู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สำคัญที่เลยคืออาจารย์ก็ว่าอยู่ว่าอะไรที่เขาก้าวหน้านั่นคือการบำเพ็ญของเขามาแต่ละรอบเราไม่รู้หรอกว่ามันจะส่งในสร้างผลในส่วนไหนมาเนาะ แต่ก็คือมันก็ดีกว่าเขาหยาบคายด่าแม่นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เขา น้องต่อแม่เนี่ยคือความเจริญของเขาให้เขาทำเลยทำไปเยอะๆเลยก็ไม่เป็นไร แต่เราก็
ทำ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรลูกจะเป็นผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติไปไหมเนี่ยขอโทษเยอะเกินไปแล้วเราทุกข์ใจอยากได้สุขที่ลูกไม่ต้องพูดบ้างนะเราก็จะทุกเวลาพูด ลูกพูดตลอดเราจะกังวล สรุปแล้วเนี่ยเราก็ได้ตรวจสอบใจเรานะครับว่าความเป็นแม่ ที่เราจะอยากให้ลูกดีเนี่ยแม้กระทั่ง ลักษณะแบบนี้ก็คือจริงใจของแม่เหมือนกันนะ ผมเข้าใจว่า อะไรที่เราเป็นแม่เนี่ยให้เราชีวิตให้ท่านให้ลูกเลยมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับแม่นะ
ค่ะ
แต่ให้วางความเป็นแม่เนี่ยมันเรื่องยากสำหรับแม่เลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวางได้สุดคือเราต้องฝึกวาง อย่างความรักด้วยสุขสมใจเราไม่ว่าลูกจะสภาพที่เป็นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องกล้าวางสุขสงบตัวนี้ไป เพราะฉะนั้น เราห่วงได้ เดี๋ยวก็ใช้คำพูดของพี่นิดหน่อยเนาะเรารักทุกคนแต่เราอย่าห่วงใครเนาะ เรา จะไปแล้ว รักได้แต่อย่าไปห่วงใครห่วงคือไปติดยึดไปเกี่ยวพันให้เขาต้องได้ดั่งใจเรา เพราะว่าความเป็นแม่เนี่ยต้องปกป้องได้ทุกอย่างได้สุขที่ปกป้องลูกได้ทุกอย่างอยากได้สุขที่ให้ลูกได้ทุกอย่างนะแต่ลูกไม่ดีสักอย่างโอ้โหมันจะปกป้องทุกอย่างให้ได้อย่างใจตัวเองคืออยากได้สุขที่เป็นแม่นี่แหละที่จะพาคนเป็นแม่เป็นความปรารถนาดีที่แม่มีแต่ความทุกข์ แต่ก็รู้สึกว่า รักอะไรก็รู้สึกว่าไม่ดีไม่ถูกใจแม่ แล้วแม่ก็บอกเสมอแม่หวังดีแล้วแม่ปรารถนาดีแม่ทำไปเพราะแม่รักลูกและลูกแต่แม่ด่าทุกวันบ่นทุกวัน <laughs> เขาก็จะสงสัยใช่ไหมครับ ขณะนี้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจในธรรมแล้วเราปล่อยวางตัดความสุขทุกข์ที่เราเคยยึดไว้เนี่ย เราก็จะเป็นแม่ที่เป็นเมตตา เพราะแม่ที่เป็นเมตตาเกิดขึ้นได้เพราะเป็นแม่ที่ปรารถนาอยากให้สุข แล้ว ท่านจะฟังธรรมเยอะ หรือเราจงทำตัวอย่างที่ดีให้ดู มันคือการเกี่ยวเนื่องสัมผัสสัมพันธ์กันทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่นี้แหละมันคือข้อมูลมันคือความจริงอีกด้านหนึ่งที่ท่านรับแล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกว่ามันดีมันสุข รัก ทุกชีวิตรักสุขเกลียดทุกข์ เพราะนั้นสิ่งที่เราให้ข้อมูลที่ดีที่สุดมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเขาจะใช้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเนาะ ดังนั้นเราสำคัญที่สุดคือเราผาสุกก่อนทำตัวอย่างที่ดีให้ดูก่อนมันเราจริงๆแล้วเราไม่ขอโทษคราวหน้าเราก็ขอโทษในใจทุกๆครั้งก็ได้นะเอาอีกแล้วแม่ดีอีกแล้วลูก
<chuckles>
เราก็สุขของเราเหมือนกันนะ
ค่ะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
โอเคพอเข้าใจนะครับอย่างนี้อนุโมทนาสาธุครับเป็นแม่ที่เป็นเมตตาสมบูรณ์นะ อนุโมทนาครับสาธุครับ อ้าวน้องเอ็มเชิญเลยแล้วยังไง
ออกได้ที่
พี่น้องท่านใดมีอะไรเชิญ แลกเปลี่ยนกันได้นะ เชิญเลยต้องทำ
ใส่ถุงหลังคือบ่มี โอ้ยยังมาบอกคุณไทยแม่เนี่ยเลยใส่ดอก
ทำไมไม่มีเสียง นะครับไม่มีเสียง
ได้